วันนี้เราถูกท้าให้มาเล่นเกมแฟนตัวยง เอาง่ายๆนี่คือเกมวัดกึ๋นนะครับ เราก็อยู่กับเจ๊ดำ
สวัสดีจ้าพี่แดนจ้าสวัสดีแฟนๆแดนเนรมิตด้วย
ครับผมโอ้โหผมใช้คำว่าเป็นโคตรแฟนแมนยูคนหนึ่งของประเทศไทยผมก็ว่าได้นะ
เนี่ย เข้ามาก็กดดันกูแล้ว
และผมบอกเลยนะว่าไอคนที่คิดเกมแฟนตัวยง manchesterunited อ่ะมันเป็นแฟนลิเวอร์พูลเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อตัวนี้มาอยู่ในบ้านผมได้ไง เฮ้ยเสื้อตัวนี้อยู่ในบ้านผมไม่ได้
แดนเนรมิตเล่นกูแล้ว
ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงคุณจะเป็นแฟนทีมไหนก็ตามนะลองเล่นเกมนี้ไปด้วยกัน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่แดนเนรมิตนะฮะวันนี้นะฮะจะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมเนี่ยเอาง่ายๆบอกเลยว่าโดนท้าทายมาอีกแล้วหลังจากที่คลิปแฟนตัวยง on air ไปแล้วคนชอบแฟนๆคอมเมนต์กันมาเยอะมากเลยนะครับวันนี้ทีมงานก็เลยขอท้าต่อกับแฟนตัวยงกับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรักมากที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ หลายคนอาจจะรู้หลายคนไม่รู้แต่ตอนนี้คงจะรู้แล้วแหละเพราะใส่เสื้อหลามอย่างนี้เลยปกติไม่เคยใส่เสื้อบอลเราไม่เคยใส่เสื้อบอลแบบนี้ออกเลยนะไม่เคยจริงๆเพราะฉะนั้นรู้แล้วนี่คือทีมที่ผมรักมากนะรักตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะครับที่ได้ทำงานได้คลุกคลีได้อยู่กับสโมสร manchesterunited เรียกได้ว่าทุกวันก็ว่าได้ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่แบบ happy มีความสุขมากนะแต่วันนี้เราถูกท้าให้มาเล่นเกมแฟนตัวยงเอาง่ายๆนี่คือเกมวัดกึ๋นนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงคุณจะเป็นแฟนทีมไหนก็ตามนะลองเล่นเกมนี้ไปด้วยกันและวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับเจ๊ดำ
สวัสดีจ้าพี่แดนจ้าสวัสดีแฟนๆแดนเนรมิตด้วย
ครับผม
คุณไม่ได้คุณต้องถูกเลยเวลาคุณ pronounce เวลา announce ออกไป
ยังไงอะ ยังไง
เจ๊ดำ Official คุณต้องอย่างนี้ด้วย คุณต้องอย่างนี้ด้วยคุณลองดูคุณลองดู
<laughs> ต้องลิ้นจากซ้ายไปขวานะอ๋อโอเค
อ่ะถูกต้องถูกต้องลองคุณลองสิ
เจ๊ดำ Official
<laughs> ลิ้นดีกว่ากูเยอะเลย
<laughs> หลายคนอาจสงสัยว่า
<laughs> จ้า
คุณเป็นคนทำเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอล
อืม
แล้วคุณก็เป็นศิลปินนักร้องด้วย
จ้า
และคุณใช้ชื่อตัวเองว่าเจ๊เนี่ย
ใช่
คุณเป็นหรือไม่เป็นฮะ
บอกตรงนี้เลยนี่ที่แรก
ครับ
Exclusive ที่แรกนะ
ครับ
ไม่ได้เป็น
เฮ้ย
แต่แฟนเป็น ไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs>
ก็เป็นบุคลิกของเราอยู่แล้วซึ่งแบบเรามีเพื่อนผู้หญิงเยอะพี่แดงก็รู้ว่าเจอเพื่อนผู้หญิงเราเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็เราชอบพวกพี่ยอโย่งพี่บอบูไง
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วเราชื่อดำไอ้ครั้นเราจะไปตั้งแบบ
ดอดำเฮ้ย
ใช่ป่ะ
ดอดำไม่ได้
ไม่ได้ดิคนก็รู้บอกว่าเราเป็นยังไงถูกไหมเออเราก็เลยออกตุ๊ดๆอยู่แล้วเลยเอ้ยงั้นเจ๊ดำแล้วกัน จบไป
ก็เลยเป็นเจ๊นะ
ก็เลยเป็นเจ๊ดำ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ
ใช่
ช่องที่คุณเปิดตอนนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
ถ้าทำแบบลงคลิปจริงจังอะประมาณ2 ปีแต่สมัครตั้งแต่ปี19แล้ว
2 ปี ก็คือทำคลิปมา2 ปีเริ่มจากโควิดแต่ยอดซับคุณก็เยอะนะตอนนี้ก็2
ก็
ปีก็แสนกว่านะ
ใช่ใช่ประมาณ120,000แล้วก็
ได้ ใบประกาศนียบัตรนะนี่
ได้โล่มาแล้วได้โล่มาแล้ว
เอาได้โล่มาแล้วดิ
โล่เงินได้มาแล้ว
ไอ
แต่ว่าใน120,000เนี่ยรู้สึกจะเป็นครอบครัวตระกูลญาติโกติกาประมาณ50,000ให้เขาสมัครแอคหลุมแล้วก็มาซับ
้ โอ้โหใช่ซึ่งวันนี้นะฮะในฐานะที่คุณคือโอ้โหผมใช้คำว่าเป็นโคตรแฟนแมนยูคนหนึ่งของประเทศไทยผมก็ว่าได้นะ
เนี่ย เข้ามาก็กดดันกูแล้วแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดพลาดขึ้นมานี่พังเลยเนี่ย
เดี๋ยวพลาดมานี่ไม่ได้เลยนะเพราะวันนี้ทีมงานเนี่ยเตรียมเกมอะไรไว้ให้เราเต็มไปหมดก็ไม่รู้
แล้วก็ไม่บอกเราด้วยนะ
ตอนแรกใช่ผมเล่นคนเดียวผมบอกผมโทรตามเพื่อนได้ไหม ไอ้เล่นคนเดียวเนี่ยมันแห้งๆเว้ยโทรตามเพื่อนมาเจ๊ดำมาเลยเว้ย
มา จัดไป
สุดยอดมากในฐานะแฟนนอริชเนี่ยผมดีใจมากเลยฮะ
เพื่อพี่แดนนี่จัดไป ถูกต้อง ใช่แล้วเฮ้ยจะบ้าเลยนี่นิวตันฮีทนิวตันฮีท
อ๋อ สี อ๋อนี่ตอนนี้
นิวตันฮีทยุคก่อนจะเป็นแมนยูนี่
อ๋อ
เอาสภาพของกู drop ราคาแล้วเอาไปเลย มา
ซึ่งวันนี้ชวนเพื่อนมาเพื่อพิสูจน์แฟนตัวยง manchesterunited
เย้ เย้
และผมบอกเลยนะว่าไอคนที่คิดเกมแฟนตัวยง manchesterunited อ่ะมันเป็นแฟนลิเวอร์พูลเว้ย
เราอะนะทำช่องทำอะไรมีพนักงานลูกน้อง
ฮะ
สัมภาษณ์อะคำถามที่ต้องถามคือมึงเชียร์ทีมอะไร เนี่ยทีมงานนะ3 คนลิเวอร์พูลหมดเลยอะบ้าหรือเปล่า เออ
ดูไม่จืดเลย
แล้วมันต้องเอาเกมมาแกล้งเรา2 คนแน่เลยคอยดูสิ
โอ้โห
น่ะมันเตรี
ผมว่า
ยมไอการลงโทษไปแล้วน่ะดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเสื้อตัวนี้มาอยู่ในบ้านผมได้ไง เฮ้ยเสื้อตัวนี้อยู่ในบ้านผมไม่ได้ เฮ้ย
โอ้โห
ใครเอาเสื้อตัวนี้มาอยู่ในบ้านผม โอ้นี่มันของแสลงเลยนะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ใครตอบผิดต้องจูบตานี้ ต้องจูบตานี้ ต้องจูบตานี้
โอ้โห
แป๊บนึงนะเปลี่ยนจากจูบตอนนี้เป็นจูบกันได้ไหม
แต่แค่มาอยู่ในบ้านเราก็อันนี้เรียกว่าอะไรวะผิดผี
ใช่
ผิดผีของจริงผิดผีผิดผี
ผิดผีผิดผีของแสลงของแสลงเอาไปวางไว้ตรงนู้นก่อนเห็นแล้วแบบใจคอไม่ดี
โอ้อะไรเนี่ย เอาโยนอ๋อ
จะจูบหรือจะกราบดี
โอ้โห
โอ้โห
ฮะ
บอกแล้วสัมภาษณ์งานถามมันก่อนมาเชียร์ทีมอะไรเนี่ยมันมาแว้งกัดเราเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหอ่ะได้มา
มา
ลุยพร้อมครับ และตอนนี้นะฮะเกมแฟนตัวยง manchesterunited นะครับก็ขึ้นไปอยู่บนจอ
Yes
Panasonic OLED JZ 2000 แล้วนะฮะ
ไอ้ยา
บอกเลยนะครับว่าคมชัดที่สุดเลย โอ้และดูดีไซน์ฮะนี่ขอโทษนะฮะเอ้ยไม่ชัดใช่ไหม
อ่า
หมุนได้ดูเอ๊บโหแบบละเอียดทุกพิกเซลเลยอะที่บอกว่าชัดมากๆเนี่ยเพราะว่าทีวีเครื่องนี้เนี่ยให้ความสว่างของภาพนะครับถึง 1,000 nits ก็คือสว่างมากๆแถมใครที่ชอบเล่นเกมนะครับเขามีเกมโหมด Extreme ภาพไม่ต้องกลัวกระตุกไม่ต้องกลัวค้างลดการฉีกการแตกของภาพบนหน้าจอด้วยเทคโนโลยีที่รับสัญญาณคุณภาพแบบ 4K บอกเลยว่าเก็บรายละเอียดนะครับ ทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเล่นเกมดูบอลดูหนังดู Netflix ดูอะไรก็ตามนะฮะเหมือนเรียกได้ว่าหน้าจอเสมือนจริงอ่ะ
อ่า
เนี่ยคือความพิเศษความละเอียดแล้วก็แสงสว่างของภาพเนี่ยมันทำให้ทีวีเครื่องนี้เป็นแบบสุดยอดของทีวีจริงๆ และเกมแรกครับสำหรับแฟนตัวยง manchesterunited
Glory Glory แมนยูไนเต็ด
โอ้โหเพลงมาเอง ซึ่งผมบอกเลยนะฮะว่าอันนี้ไม่มีการรู้ไม่มีการเตรียม ผมยังไม่เห็นเลยนะฮะ สด
ข้อแรกครับ
ๆ มาแล้วครับ ข้อที่1ครับ ภาพไหนไม่ใช่โลโก้ของทีม manchesterunited
ไอ้ย่าถ้าให้วิเคราะห์เนี่ยพี่แดง
ครับ
แถวบนสามอันเนี่ยใช่
อันนี้ใช่แน่นอน
อันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย1878
นี่ถ้าเป็นคอคุณนี่ไง
ใช่ไงแต่อันเนี้ยมันเป็นตาประจำเมืองแมนเชสเตอร์
นี่ ถูกเพราะว่า
ใช่ป่ะ
สิ่งหนึ่งที่คุณสังเกตได้นะ มันมีส่วนหนึ่งที่มันเด่นมากและมันเป็นอะไรที่มันเตะตาเรามากคือ
เออ ใช่
เรือใบลำเนี้ยมันเป็นเหมือนเรือใบของแมนซิตี้
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถูกไหม
เพราะนั้นอันเนี้ยอาจจะเป็นเมืองท่าไงเพราะแมนเชสเตอร์เป็นเมืองท่าแต่ว่าประเด็นคือตอนเนี้ยลังเลอยู่สองอันคืออันนี้กับอันนี้เอออ่ะพี่แดนตอบก่อนเลยให้เกียรติเจ้าของช่องเชิญ
ถูก จากที่เราอยู่กับทีมงานเรามานะเรารู้สึกว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างกับโลโก้ที่ให้เราดูผ่านตา
เออ อ่า
แล้วรู้สึกว่ามันคือโลโก้ของจริงแต่เขามีการแก้บางอย่างบนโลโก้ผมรู้สึกงั้นนะเพราะฉะนั้นผมจะตัดพวกที่เป็นตัวหลอกออกมาหมดเลย
อ่าฮะ อ่า โอเค
ตัวที่มันผิดจริงๆเนี่ยผมว่านี่แหละตาสโมสรเราเนี่ย1 2 3 4 5 6 7เนี่ย
อ่า
อยู่ใน7อันนี้เว้ย
โอเค
อยู่ใน7อันนี้ดูใกล้ๆก็ไม่ปวดตานะ
อืม
ถ้าผมเลือกนะผมเลือกอันนี้
อ่า โอเค โอเคโอเค
ผมความรู้สึกผมนะ
โอเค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 
เจ๊ว่าไง
เจ๊ว่าเออพอไปตีความเหมือนพี่แดนนี่โอเคแต่ถ้าให้เลือกตอนนี้เลยเลือกแบบด่วนๆก็เลือกเนี่ยดอกกุหลาบแดงนี่แหละเพราะว่ามันน่าจะเป็นแค่สัญลักษณ์ของแลงคาเชีย เออ
เอามาทุกคนประจำที่ครับ
อ้าววัดกันไปและตอนนี้นะเป็นว่าคำตอบเราไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจะมีคนหนึ่งถูกคนหนึ่งผิด
ใช่ หรือ
หรือผิดทั้งคู่
ผิดทั้งคู่ <laughs> มา
มีแค่อันเดียวใช่ไหมที่ไม่ใช่
โอเค
โอ้โห
นี่ครับ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ผิดคู่
อ๋อนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
เออเว้ยเฮ้ยมีอะไรไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้ครับ
ปีศาจหายไปอ่ะ
3 2
อะไรวะ
อ๋อเส้นเดียว ทางรถไฟหายไปเส้นหนึ่ง
โอ้ย
แป๊บนึงนะ มีแค่คนเดียวแหละที่จะตอบได้อันเนี้ยรู้ไหมใคร
ไม่ ใครฮะ
พ่อมึง โอ้ไม่ได้มองเลย
อ่ะเกมต่อไปครับ
โอ้โห ข้อที่2ครับเสื้อตัวไหนไม่ใช่เสื้อของทีม manchesterunited
อ่ะโอเคมีแค่นี้ใช่ไหม
มีแค่นี้ครับ
โอ้ยถ้ามีแค่นี้ง่าย อันนี้ง่ายเลย
อันนี้บอกเลยว่า ให้กาเนตเลือกเลยเนี่ยให้กาเนตเลือกเลย1 2 3กาเนตชอบตัวไหน
กันเนสชี้สิลูกตัวไหนตัวไหนที่ไม่ใช่เสื้อแมนยูลูกหนูชี้สิ อ่ะ
เห็นไหมแฟนแมนยูอายุ5 ขวบนะครับเกิดมาก็มีสายเลือดแมนยูแล้วชี้เลยครับนี่ฮะไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่
นี่ไม่ใช่
คือตัวนี้ต้องบอกว่ารูปแบบอะมันใช่พี่แดน
ครับ
pattern น่ะมันเป็น pattern เดียวกับตัวนั้นก็คือปีสุดท้ายที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมทีม
ครับ
ไนกี้เนี่ยแล้วปี 2012-2013 ผู้สนับสนุนหลักเป็นเอออน
ฮะ ถูกต้อง
ส่วนเชฟโรเลตเนี่ยมัน
มาหลังปีหลังๆแล้ว
ปีถัดนั้น ปีถัดมา
ครับ
ตัวเนี้ยเป็นปีที่ไมเคิลโอเว่นมาอยู่กับเรา
ครับ
เนี่ย0910 ตัวนี้ ลายจะบอกเป็นลายอุลตร้าแมน Victory ตรงนี้
ใช่ฮะ
ตัวนั้นก็ใช่ยุค แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัย
สุดท้าย
ท้ายสมัย
นี่คือแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยสุดท้ายผมมีเสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
มีเหมือนกัน10 ปีผ่านไปเราไม่ใกล้อีกเลยพี่แดน
10 ปีแล้วเหรอ
10 ปีแล้วไวป่ะล่ะ
ทำไมมันผ่านไปเร็วจังว่าความสำเร็จครั้งสุดท้ายของเรา
ตัวเนี้ยใช่หมดเลยยกเว้นแค่เชฟโรเลตเพราะนั้น
ใช่
ตอบตัวนี้ไม่ใช่
ครับตอบครับผมขออนุญาตตอบเหมือนกาเนตครับนี่
นี่ลอกกันนี้เลยลอกเด็กเลย
เอาตอบครับตัวกลาง
เช่นกัน
ตัวกลางนะ
มา
เลยครับ
นะ
หวานกรุบอันนี้หวานกรุบ
อันนี้ง่ายดายมากขอบอกทีมงานเอายากๆมาเล่น
ข้อต่อไปข้อที่3ครับ
จ้า
ภาพไหนคือเงาของนักเตะทีม manchesterunited
โอ้ยอันนี้เราสองคนรู้ยันเงาอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
รู้ยันเงาเดี๋ยว
รู้ยันเงาอยู่แล้วมา
มา
ผมให้เลือกคนเดียวเลยแต่ต้องตอบชื่อที่ถูก
โอเค
โอ้โห
เอาอะ
ได้
โอ้โห
โอ้โหแอบยากเหมือนกันแต่คนหนึ่งที่ใช่แน่ๆตอนนี้นะข้างบนตรงกลางอ่ะใช่แน่นอน
คือ
โรบินฟานเบอร์ซี่
แต่ถ้าเปิดมาปุ๊บเป็นตอนใส่เสื้ออาร์เซนอล
เออว่ะไอ้พวกนี้
โอ้ไอ้พวกนี้มันโรคจิตนะ
ไอ้ทีมพวกนี้ไม่อยู่กับร่องกับรอยแล้วตรงกลางนั่นที่เดินเดินนั่น อันนั้นอาจจะเป็นไอรอนแมน ใช่ไหมกันเน็ตไอรอนแมน
กันเนตก็ขำเลยกันเนตถึงก็ขำเลย
อ่ะ
แบทแมน
ตอบเลยตอบเลยตอบเลย
คนที่9ข้างล่างนะครับคนที่9นะฮะ
เออ
ถูกต้องเบอร์9นี่คือ นักเตะที่ชื่อว่าเฟร็ดครับผม
โอเค อ่ะเฟรดนะเฟรดนะอ่ะ
อันนี้เฟร็ดนี่เฟร็ดเนี่ยเท้าซ้าย
เจ๊เลือกคนที่3จากซ้ายมาขวาคนที่3แถวบน
โอเค
โรบินฟานเบอร์ซี่
โรบินฟานเปอร์ซี่นะฮะ
เออ
นี่รูปนี้นะ
โอเคคนแรกมา
จำได้ไหมครับใคร
โอ้โห
โอ้เฮ้ยซูมมาแล้วเฮ้ย คุ้นมาก
แต่ ท่ามันคุ้นมากเลยนะ
อุ้ยมี
ไมเคิลคาริกปะ
คนนี้ครับ
โอ้ยโตโน่
โอ้โห
วาเลนเซีย เออเว้ย
วาเลนเซีย แบ็คขวานะฮะ
ปีกจรวดเอกวาดอร์
อ่ะ
คนที่สองจาก10ลูกเมื่อกี้ครับ คนนี้ฮะ
นี่
คนที่สอง
เฟรดนะเฮ้ย
เฟรด นี่เฟรดไง
คุณทายถูก
เฟรดนะเฟรดนี่
โอเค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 
เนี่ยชัดมากเลยอีซ้ายเขาเนี่ยถ้า
ท่ามันชัดท่ามันชัดท่ามันชัด
ลูกนี้นะถ้าผมจะวิเคราะห์ต่อนะเป็นประตูด้วยนะฮะ
ข้ามคาน
อ่ะคนที่สามจาก10ลูกนะครับ คนนี้ครับ
อุ้ย
โรนัลโด
โรนลโดเหรอ
รู้เร็ว
รู้ไหมกัน
ข้างล่าง
ได้รู้ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
รู้ว่ามันอยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่โรนัลโด
อ๋อบรูโน่
เอาบรูโน่
ฟร์นันด์สโอเคโอเคถ้าข้อนี้คุณถูกนะ อีนี้ผิดนะ
ถ้าแบบรู้โอเค
โอเคโอเคโอเคตามนี้ตามนี้
อ่ะข้อนี้ครับ
ครับ
คือ
ยังไง
เจอกันคอปครับ
เฮ้ยเดี๋ยวให้เขาถามก่อน
แต่ผมจำเขาได้ยันจะงอยผมเขาข้างหลังเลยฮะ
ฉันจำท้ายทอยและหลังใบหูเขาได้
มันน่าตบนะ
เราไปส่วนตัวซะแล้ว เออ เขาเก่งเขาเก่งต้องยอมเขาช่วงนี้
เขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง
เป็นช่วงเวลาของเขา
เฮ้ยคุณเนี่ยอันธพาลนี่คุณไปตบตีอะไรเขา
แกเลยแหละ
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้ทายว่าแมตช์นี้แข่งกับใครครับ
มา
ไม่ใช่เจอร์เก้นคล็อปด้วยนะ
โอ้ยอันนี้ผู้ตัดสินที่สี่ เฮ้ยแต่เหมือนมากอ่ะ
เจอกันคอป
ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
แต่เหมือนมากเลย
เจอกันคอปโคตรเหมือนเลย
อันนี้ชัดแล้ว แดงเดือดเกมล่าสุดเนี่ยที่แพ้ลิเวอร์พูล 0-4 นี่แหละ บอกแล้วว่าอย่าเอาทีมงานแบบนี้มาทำงานด้วยมันก็เอาแต่อย่างเงี้ยมาสับพยอกเรากำลังจะเริ่มเกมครึ่งหลังเนี่ยดูหน้าลุงลังเนี่ยบอกบุญไม่รับเลยครึ่งแรกโดน 2-0 ไง
ครึ่งแรกโดนไป2
สองลูกไงครึ่งแรกไงครึ่งหลังลงมาโดนอีก2ลูกไงชัดมากชัดมาก
โอ้
สุดยอดนี่เป็นไงเล่นไป7นาทีแล้วเจ็บกระเพกออกคนนี้ เอามาเขาไม่ได้กะมาให้เราทายถูกเขากะเอามาตอกย้ำเราพี่แดน
เอามาเยาะเย้ยเย้ยหยัน
อีพวกนี้ฉันเห็นหน้าฉันก็รู้แล้วนิสัยมันไม่ดีมันจ้องจะถักถางเจ้านายมันเนี่ยเห็นไหม เป็นไงชัดเจนนะเราก็ทายตรงกันอยู่แล้วคู่นี้
แน่นอนนัดที่แมนยูแพ้กับลิเวอร์พูลนะฮะ
0-4 นัดแรกแพ้
0-4 รวมกัน 0-9
0-5 สกอร์รวม 0-9 เลขที่ออก
พอใจยัง พอใจยัง เอาปี๊บด้วยขอปี๊บด้วยมีเฉลยไหม
นี่ไงเฉลย ชัดเจน
ถูกต้องครับข้อนี้ถูกต้อง
ถูก
พอใจยัง
ใช่
พอใจยัง
เราสองคนอ่ะถูกต้องทีมงานอ่ะถูกเตะ
<laughs> โอเค
โอเค
โอเคโอเค
พอแล้วมั้งข้อนี้ตอบถูกแล้วข้ามไป
ไปข้อต่อไปไปข้อต่อไปไป
อ่ะข้อนี้ครับ
มา
คำถามของข้อนี้คือ
คือ
เป็นคลิปวิดีโอ1นาที12วินาที เดี๋ยวจะให้ดูครับแล้วให้ตอบว่า manchesterunited เตะไปทั้งหมดกี่ทีมครับกี่แมตช์อะ
อ๋อโอเค
อ่า
หมายถึงว่าใน1นาทีนี้มีลงเล่นทั้งหมดกี่ทีม
ใช่
โอเค
มาลุยครับ
เจอกี่ทีมเจอกี่ทีม โอ้ยนี่ชัดเจนนี่เจอเวสต์แฮมอันนี้ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว โอเคโอ้โหนี่โคตรเก่าเลยพี่แดน
โอ้โห
โหสีเหลือง เฮ้ยเจอบาซ่าเมื่อกี้ เจอบาซ่าอันนี้เจอซิตี้
นี่สาม
สามแล้วเว้ย เจอซิตี้
อันนี้
อันนี้เจออาซีสี่ตะกี้
ห้า
อันนี้ห้า อันนี้หกนี่ล่าสุดเลยเจอนอริช
หก เจ็ด
อันนี้นี่หกนี่หกเจอนอริชเหมือนเดิมอันนี้เจ็ดนี่เจอแอตมาดริด
อ๋อยังหกอยู่
อันนี้เกมเดิมที่เจอเวสต์แฮมอันนี้แปด
เก้า
แปด
อันนี้ทีมหญิง
ที่เก้า
ทีมหญิงอ่ะก็ต้องนับด้วย
เก้า
ทีมหญิงนับด้วย
ทีมหญิงเป็น
เก้า
ก็ 10
เก้า
นี่
อันนี้
เมื่อกี้ซ้ำมา
ซ้ำนี้ที่10 10แล้ว11
10
12 12 13
14
14ตรงนี้
15
นี่เกมนัดชิง15นัดชิงเอฟเอครับนี่ 16 17ตะกี้อันนี้นับซ้อมไม่เอา
15
อ่า
17อันนี้ไม่ใช่นี่ลิเวอร์พูลไม่เอา
18 18 18 18
17อันนี้ 18
18 19
19โอเค
ถ้า 19ป่ะ
20
19ประมาณ 19
กันนี้ว่าไหน
20 20
20เหรอกันนี้นับได้20เลยครับ
โอเค
โอ้โห โหจะเชื่อลูกหรือเชื่อคุณดีเนี่ย
แยกกันไปเลยถ้างั้นคำถามนี้คุณเอาเท่าไหร่
ผมตอบตามลูก20ครับ
งั้นฉันตอบ <laughs> ฉันตอบตามตัวเอง
ครับ
19แล้วกันเผลอๆ18 18เอา19แล้วกันกั้นใจ19 ไป
เมื่อกี้มันมีซ้ำกันวนไปวนมาอยู่สองสามอันนะ
เหมือนมีซ้ำอยู่ เหมือนมีซ้ำอยู่
เดี๋ยวผมพอดไปด้วยนับนะอันนี้หนึ่งนะ
อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งแล้ว โอเค
สองนะ
เนี่ยสอง นี่เจอบาซ่า
นี่มันเกมเดียว
ไม่เป็นไร
นี่สามนะ
อันนี้สามเจอซิตี้ เนี่ยอันนี้คือเกมเดียวกัน
ใช่
สาม
อ่าสี่
อันนี้สี่
ที่ห้า
อันนี้ห้า
นี่ห้า
ห้ากันบุห้า
ใช่ใช่
อันนี้ห้า
ใช่
เนี่ยหก นี่เจอนอริชล่าสุดเนี่ยเหมือนกันเกมเดียวกันหก
อ่า
ยังหกอยู่ตอนนี้ยังหกอยู่
อันนี้หก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตะกี้เจ็ดตะกี้เจ็ด
นี่มัน
อันนี้เกมเดียวกันเอ้ยอ๋ออันนี้น่าจะ
คนละเกมอันนี้แค่ภาพเก่า
แคโรโรสเหรอ
นี่คนละเกม
เอาเหรอ
ครับ
แคโรโรสเหรออันนี้
เขามาหลอก
อันนั้นก็ต้องเป็นแปด
ใช่นี่ต้องแปด
มาหลอก
แปด
แปด
อันนี้กาไอ้อันนี้เกมตะกี้เกมกับเวสต์แฮมตะกี้
ใช่เหรอ
ไม่นี่
ใช่ใช่
ไม่ใช่
นัดใหม่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
งั้นก็เป็นเก้าทั้งนั้น นี่แปด
แปด
นี่เก้า
นี่เก้า
ที่เก้าแล้วก็นี่10
นี่10
นี่ 10
มานี่10 แน่นอน
40บอก
11
นี่ 11
แล้ว 11
1
อันนี้
นี่เกมเดียวกัน
ใช่
นี่เกมเดียวกันก็เป็น11เหมือนเดิมเนี่ย 10อัน
ผู้หญิง อ๋อ
นี่
นี้12
2 13
อันนี้ 13นี่14นี่ 15
15 16
นี่16
17
26
อันนี้รวมมาเลยเหรอ
อันนี้ไม่เกมเดียวกันเหรอ
ใช่
คนละเสื้อคนละสีเห็นไหม
คนละเกมครับ
อ๋อเหรอไม่เกมเดียวกับตะเกียที่เจโรดิเกสมาวิ่งดีใจอ่ะ
เสื้อแมนยูคนละ
คนละเกมครับ
อ๋อเหรอ โอเค
17 18
18นี่ 19
19
20
นี่20
20บอกแล้วว่า 20เย้
21
เอา
นี่
21แล้ว
22
22 ด้วย
นี่ครับ22นะนี่23
อันนี้ทีมเด็กใช่ไหม
นี่ทีมเด็ก
โอเค
อ๋อ
U18
23 โอเค
โอ เค20
20
การซ้อมไม่เอา นี่ 24
อันนี้ 24
โห
โอ้โหโหดจริง
นี่ 25
นี่ 25 ใช่
โอ้โห สรุป
คุณใกล้เคียงคุณ20อีนี่ 19
โอ้โหเดี๋ยวนะ20กับ25ยังเรียกใกล้เคียงเหรอฮะโอ้โหใครจะไปคิด
โอ้ ทีมงานคุณซาดิสอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ยอมคุณนะยอมทีมงาน
ยอมทีมงานเถอะนะต้องยอมต้องยอม
โอ้โห ใครจะไปตอบได้
ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก มาข้อต่อไปมา
จำได้ไหมครับแมตช์นี้เกิดอะไรขึ้นไหมฮะ
จำได้ก็เกมนี้ที่ไฮบิวรี่ไง ที่เขาฟัดกันในอุโมงค์ไงพี่แดน คือปาทริกเวร่าเนี่ยไปเจอแกรี่เนวิลแล้วก็ไปขู่บอกมึงจะมาเตะทีมกูเหมือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ได้แล้วกูจะสอยมึงให้ร่วงนู่นนั่นไปข่มแกรี่ไง
ร้อย อ่า อ่า อ่า
รอยคีนแม่งออกมาเห็น
อ่า
เปิดตู้เย็นหยิบน้ำเก๊กหวยชาร์กแงกไม่ใช่แล้วคนละอย่างกันรอยคีนออกมาเห็นก็เลยแบบเฮ้ยมึงไม่แน่จริงหรอวีร่ามึงแน่จริงมึงมากับกูนี่ไอ้แกรี่มันติ๋มติ๋มมันแบบตัวจ๋องๆก็เลยทะเลาะกันในอุโมงค์
เออ อ่า ก็ เออ
นี่แหละ
นี่
แต่ไอ้รอยคีนก็บอกว่ามึงไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดีหรอกไอ้วีร่ามึงไปเจอกูในสนาม
นี่คุณรู้ขนาด แปลเป็นภาษาไทยได้เลยฮะ
ใช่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 
โอ้โห
เพราะว่าฉันเนี่ยก็อยู่ในสนามตรงนั้นตรงอุโมงค์นั่นแหละ
ไม่ผมนึกว่าคุณคือผู้ตัดสินคนนั้น ที่ฟังเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่ตลอดทุกวินาทีเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คำถามอยู่นี้ครับ
อ้าวยังแนวนี้ไม่คำถามอ่ะ
ยังครับ
นี่ปูมาให้หมดเลยนะเนี่ย
เออ
ยังไม่ถึงคำถาม
ลูกนี้ครับ ไม่รู้จำได้เปล่า
อ่ะ
จำได้
ทำได้
ว่า
เข้าหรือไม่เข้าครับ
เข้าไรกิ๊กยิง
ไลออนกิ๊กใช่ครับ
เข้า
ตอบเข้าหมดนะ
เข้าเข้า
เข้า
เฉลยครับเฉลยเลยนะ
เฉลยเลย โอ้ไม่เข้าเว้ย
ตอบครับ
เอาเป็นไอเซ่เหรอ
อ้าวแล้วไม่ใช่กิ๊กด้วย
ไม่ใช่กิ๊กด้วยเป็นไอเซ่เหรอ
ให้มึงตัดต่อปะเนี่ย
เออ
ให้มึงตัดต่อปะเนี่ยมันโกงใช่ป่ะ
มันโกงมันโกง กูว่าแล้ว
เฮ้ยแต่ตัดต่อคนเนียนเลย
โอ้โห แป๊บนึงนะเล่นกูหน้าเหลือเลยเมื่อกี้
เออ ใช่ดิเมื่อกี้
พูดไว้ซะเยอะเลยเมื่อกี้
แล้วอยู่ในลูกลอยออกเลย
เออ
ดูฮะดูใหม่ฮะ
นี่กิ๊กเห็นป่ะผมมันยังสั้นอยู่เลย
เออกิ๊ก ใช่ใช่กิ๊กตอนที่แบบเริ่มแบบปรับแล้วอะ
ออกครับ ออก
<laughs> อยู่ดีมึงผมยาวได้ไงกิ๊ก
โคตรแสบเลย
อยู่ดีผลงานได้ไง
ออกครับ
เออกิ๊ก
ตอบผิด
ฮะ
ตอนนี้ตอบผิดนะ
ตกลงผิดเหรอ
ตามผิดเหรอ
ก็เตะออกอ่ะ
ไม่ใช่เราผิดหรอกทีมงานน่ะผิด
สรุปผลนะฮะ6ข้อในวันนี้ ผมถูก3ยังคงแช่งด่าอยู่ในใจนะฮะ <laughs> เราได้ผู้แพ้นะครับ นั่นก็คือ
เขาเอง
เจ๊ดา
โอ้ยมา
เฉือนกันไปเฉือนกันไป ไม่แล้วจะให้มาชูเสื้ออะไรเนี่ย
ไม่ใช่ชูธรรมดา
ครับ
ต้องจูบบรรจงจูบด้วยนะ ต้องบรรจงจูบนะ
ต้องแลกลิ้นด้วยไหม
อ้าว
โอ้ย
เอ้ ย
กระดุมคุณยังไปติดให้เขาอีก
จะได้สวยๆโอเค
หรือว่าพี่แดนใส่แล้วก็เจ๊
แล้วก็จูบ
ดำอยู่
เออดี
อ่า อันนี้
ผมไม่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลผมไม่ใส่เสื้อลิเวอร์พูล
สวมทับเลยสวมทับ
ไม่เอาไม่เอาอี
เขาไม่ได้อีกเขาไม่ได้อีกนะ
ไม่ได้ ไม่ได้อย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉัน
มาทีมงานแพ้ให้ทำอะไรนะ
ครับ
บรรจงจูบตาสโมสรลิเวอร์พูล
โอเคได้
ตอนแรกจุบเฉยๆตอนนี้มันเพิ่มกติกามาว่ะ
บรรจงจูบไปนะ
ช่วยอธิบายหน่อยว่าการจูบตาสัญลักษณ์ของศัตรูนี่มันความรู้สึกมันเป็นไงฮะ
คือจริงๆอ่ะหลังๆก็ไม่ได้อะไรกับเขาหรอกไม่ได้อะไรกับพี่ๆเขาหรอกก็พี่เขาเก่งก็เป็นช่วงเวลาของพี่เขา
ฮะ
แต่ว่าก็เบาๆกับน้องนะถ้าเกิดปีนี้พี่ได้4แชมป์4แชมป์ขึ้นมา
ไม่มีทาง
เอาเลย
แชมป์เดียวให้ได้ก่อน
เฮ้ยเราออกทางนี้เลยเหรอ
เออ
นี่ออกทางตุ๊ดๆเลยนะเขาจะ
เออ
ได้เมตตา
อ๋อ
ไม่เป็นไรก็ถือว่ายินดีด้วยที่ปีนี้ลิเวอร์พูลจะได้1แชมป์ถูกไหม
ครับ
จูบเลย จูบเลย
ได้จูบได้มา
1 2 3
โอ้ยโอ้ยดูไม่จืดเลย
แดนเนรมิตเล่นกูแล้ว นี่ไว้ตรงนี้แหละ
ไปแยกย้าย
Netflix.
นี่ไง และทีวีที่ผมใช้ในวันนี้นะครับคือ Panasonic 4K OLED TV รุ่น JZ 2000 Series นะครับสุดยอดทีวีที่มาแบบเหนือจริงๆอยากจะบันเทิงทางไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับด้วยจอภาพระดับ Master HDR OLED Professional Edition นะครับยกระดับคุณภาพของภาพเนี่ยให้แสดงสีสันทุกรายการอย่างมีชีวิตชีวาประมวลผลแล้วก็แสดงภาพระดับสูงปรับคุณภาพของทั้งภาพและเสียงให้เหมาะสมโดยอัตโนมัตินะครับแถมรองรับโหมดภาพหลากหลายไม่ว่าจะเป็น Dolby Vision HDR10 Plus Netflix Calibrated Filmmaker Mode พร้อมฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียง ที่สำคัญนะครับ ใครที่ชอบดู Netflix นะครับ ทีวีเครื่องนี้จะทำให้คุณดู Netflix ได้แบบเต็มอรรถรสมากขึ้น เพราะว่าเขามีโหมดปรับภาพอัตโนมัติ ซึ่งจะทำให้คุณได้ชมภาพยนตร์หรือซีรีส์เนี่ยตามมาตรฐานคุณภาพของ Netflix ทั้งแสงและสีปรับให้เลย แถมใครที่ชอบเล่นเกมนะครับ เขามีเกมโหมด Extreme เพื่อการเล่นเกมที่สนุกมากยิ่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยีที่รับสัญญาณคุณภาพแบบ 4K ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขามีโหมดการใช้งานที่เหมาะกับ Entertainment ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังการเล่นเกมดูฟุตบอลที่ผมชอบนะครับ เรียกได้ว่าเป็นทีวีที่ตอบโจทย์ความบันเทิงในบ้านได้แบบเต็มที่จริงๆ ซึ่งนอกจากรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นที่ราคาย่อมเยาลงมาก็คือ Panasonic OLED JZ 1000 ราคาเนี่ยแค่ 60,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ Panasonic Home AV ครับ โอ้โห ดูดิ
กี่ตัว
เต็มเลย
ไหนนับนี่มีกี่ตัว
กี่ตัว
100 ตัว
เฮ้ย
23 ตัว
ได้เหรอ
โอ้
100
เฮ้ย เจ๊ทำอะไรตกใจ โอ้โห
ผมไม่ได้เลยใกล้ไม่ได้เลยนะ
โอ้ไม่ได้เลยขอ
โอเคโอเคของแสลงของแสลง
งแสลงฮะนี่เปื้อนโซฟาเนี่ย เดี๋ยวต้องสั่งคนมาคลีนโซฟาใหม่เนี่ย
ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนั้น
เอาไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเอาจริงๆนะเอาจริงๆมันเป็นเรื่องแบบที่มันหยอกกันแล้วมันก็เป็น
หยอกกันหยอกกัน มันแซวกันสนุกสนาน
ใช่อ้าววันนี้ก็สนุกจริงๆนะครับและถือว่าเป็นคอนเทนต์บอลคอนเทนต์แรก
จ้า เฮ้ย
ในช่องแดนเนรมิตเลยนะ
สุดยอดแต่คุณนั้นน่าจะทำเพราะคุณก็ตัวจริงเรื่องฟุตบอลพี่แดนนี่หลังจากนี้แฟนๆถ้าชอบก็ request มาเดี๋ยวเขาก็จัดให้เรื่อยๆจัดไปจัดไป
ได้ใครชอบก็ฝากคอมเมนต์กันมานะครับ แล้วก็ฝากช่องเจ๊ดำ Official ด้วยครับ
เฮ้ยสุดยอดเลย
เจ๊ดำ Official ครับ
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
โอเค ทุกช่องทางเลยนะ
ชื่อเดียวกันหมดเลย
ทั้ง Facebook
จ้า
YouTube
จ้า
TikTok นะครับผมชื่อนี้เลย
ใช่ ใช่เลย
โอเค วันนี้ขอบคุณมากเจ๊สวัสดีครับผม
ขอบคุณมากพี่แดนจ๋าขอบคุณมากจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณแฟนๆด้วยขอบคุณแฟนๆด้วย
โอ้ครับ มาให้หายคิดถึงกันนะ
ไว้เจอกันเรื่อยๆเดี๋ยวไปออกช่องเจ๊บ้างนะ
ได้เลย ได้ไป
ดีลตามนี้ตามนี้ขอบคุณค่ะ
แน่นอนไปแน่นอน ไหนๆพูดถึงเรื่องศึกแดงเดือดที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับแมนยูเจอลิเวอร์พูลที่ราชมังคลานะครับ
Yes จ้า
แฟนๆแล้วก็ลูกค้าของโอมากาเนสแล้วก็ฮอกไกดองนะฮะเข้าไปติดตามกติกาลุ้นบัตรฟรีนะเราเป็นบัตรของขวัญให้กับลูกค้าของโอมากาเนสและฮอกไกดอง
โอ้เป็นของสมน้ำหน้าคุณ
สมนาคุณ
<laughs> โอเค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 
ทั้งหมด 30,000 บาทนะครับเป็นตั๋วไปให้ลูกค้านะ
เออ
นี่เอาไปเลยแจกให้ฟรี
จัดไปจัดไป จัดไปโอ้ได้กินของอร่อยด้วยของดีด้วยแล้วได้ลุ้นตั๋วแดงเดือดด้วย
ถูกต้อง
ต้องรีบหน่อย
นี
ต้อ่งรีบหน่อยต้องรีบหน่อย
โอเคขอบคุณครับผม
ขอบคุณจ้าพี่แดนจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับชอบคลิปนี้หรือแบบอยากให้เราทำรายการสนุกๆเกี่ยวกับฟุตบอลหรือเอาจริงได้หมดเลยนะฟรีสไตล์อยากให้ทำรายการ
เออ คอมเมนต์มา
แนวไหนหรืออะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับโดยเฉพาะวันนี้แฟนบอลนะแฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลแฟนใครก็ตามฝากแชร์กันเยอะๆโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ
จัดไป จัดไปจัดไปจ้า ไปเว้ย
<laughs>